สวัสดีค่ะลุลาเองค่ะ
คุณคือแขกรับเชิญท่านแรกที่มาบ้านอิ่มสุขค่ะ
โอ้ ขอบพระคุณค่ะที่อนุญาตให้มา
คุณอารมณ์ศิลปินจัดนะคะเนี่ย
โอ้โหจัดจนแม่เวียนหัวแม่เวียนหัวเลยค่ะ
ถ้าบ้านคุณมีฝ้าเปลือยอยู่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ
กับเมนูที่มีชื่อว่า
หมูสับนึ่งปลาเค็มไข่เค็มเห็ดหอม
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุข อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยรวยเฮงเฮงรวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้น ก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งถือว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นแขกรับเชิญท่านแรกแห่งปี 2568 เลยค่ะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับซุปตาเสียงใสสวย และก็เป็นขวัญใจของมหาชนมายาวนานมากๆนะคะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก นักร้องสาวเสียงหวานที่มีเพลงฮิตติดหูเป็นร้อยล้านวิว คนนี้ก็คือสาวลุลากัญญารัตน์ไม่ว่าจะร้องเพลงไหนก็สามารถดึงเนื้อร้องได้โดดเด่นไม่ซ้ำใคร แต่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้น เพราะขนาดเรื่องบ้าน เธอยังเป็นคนที่เลือกของได้โดดเด่นและไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน จนมีมุมอิ่มสุขที่อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลุลาเองค่ะ
วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนเนี่ยเที่ยวชมคอนโดของลุลา แล้วก็มุมโปรดสัก 2-3 มุมมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ อันนี้มุมแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นระเบียงที่ลุลาตกแต่งเองตั้งแต่ช่วงโควิด อันนี้ผ้าม่านนี่ถา เย็บเองนะคะ เป็น ผ้าเช็ดหน้าเก่าเอามาเย็บต่อๆกันนะคะ แล้วก็นี่เปิดออกไป ก็จะมีชั้นไม้อันนี้ให้วางแบบดื่มกาแฟนะ ต้นไม้ แล้วก็มีของเก่าที่ลุลาชอบสะสมด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆแบบนี้ มุมที่2ของลุลานะคะ จะเป็นมุมครัวค่ะ จะเป็นคนประหลาดอย่างหนึ่งคือ ทุกคนอ่ะเขาจะเอาเตาอ่ะเอาไว้ริมหน้าต่างใช่ไหมคะ แต่ลุลาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ ซิงค์ล้างจานต้องอยู่ริมหน้าต่าง เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบล้างจาน <laughs> คือล้างจานเสร็จต้องเห็นวิวอ่ะ ต้องเห็นท้องฟ้า ต้องเห็นแบบเขียวๆต้นไม้อะไรเงี้ย เราจะมีอารมณ์สุนทรีในการล้างจานมากขึ้นค่ะ มุมที่3ค่ะ จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะ ลุลาเป็นคนหนึ่งที่ชอบของเก่ามากๆ นี่นะคะ หน้าตาของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น paint ลายดอกไม้ แบบนี้ มีรูกุญแจด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในเราก็เก็บของแต่งตัวนะคะ ก็อยู่ในบ้านแล้วก็ดูเป็น unique แบบของเราดี เอาล่ะ อวดบ้านเรียบร้อย ถึงเวลาที่เราจะไปเยี่ยมชมรายการบ้านอิ่มสุขกันแล้วนะคะ แล้วก็ลุลากับพี่ปอ จะไปทำอะไรในรายการไปติดตามชมได้เลยค่ะ
ว้าว เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขที่น่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับคุณลุลา กัญญารัตน์ติยพรชัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้นี่เสียงหัวเราะมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โลกนี้ช่างสดใสเหลือเกินสำหรับสาวลุลา
ก็บางทีเครียดไปก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ หัวเราะก่อนเลยละกันค่ะ
หัวเราะรับปีใหม่ด้วยนะคะ และคุณคือแขกรับเชิญท่านแรกที่มาบ้านอิ่มสุขค่ะ
ใช่อ่ะ โอ้ ขอบพระคุณค่ะที่อนุญาตให้มา
ขอบคุณที่มาหาด้วยนะคะเปิดศักราชใหม่ด้วยพลังบวกล้นเหลือจากน้องลุลา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาลบไปหมดแล้วไงคะ
ไม่ค่ะไม่ลบไม่ลบส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่สิ่งอะไรที่ไม่ดีเราให้ไปกับปีเก่าๆพอปีใหม่ต้องมีสิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ
ใช่อะส่วนมากก็ลืมเลยค่ะ คือทุกปีจะ reset เลยค่ะ
โอ้
อะไรไม่ดีโยนทิ้งไปเลยแล้วปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยๆแก้ทีละเรื่อง
แล้วก็รับปีใหม่กับมุมอิ่มสุขของลุลานะคะ แต่ละมุมไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่มุมตกแต่งบ้านก่อนนะคะทำไมถึงหลงไหลของเก่าเหล่านี้คะ
คือเรารู้สึกว่าเป็นคนที่คือแม่ปลูกฝังมาแบบถ้ามีของแล้วเหมือนคนอื่นนะจะมีทำไมแม่จะชอบพูดแบบนี้
ต้องพิเศษต้องยูนิคไม่มีใครเหมือน
ใช่คือมันรู้สึกว่าแบบตายแล้วลำบากชีวิตตอนโตจังเลยต้องมานั่งหาของอะไรแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งทำเพลงหรือแม้กระทั่งเป็นศิลปินเงี้ยจะเป็นคนที่โรคจิตนิดนึงคือเฮ้ยถ้ามันเหมือนคนอื่นเราก็ไม่อยากทำ
<laughs> ค่ะ นี่ อารมณ์ชอบของเก่าก็พอเข้าใจได้แต่คุณคะอารมณ์แบบผ้าเช็ดหน้าเก่าผ้าม่านเก่าคือทุก่สิ่งอย่างมีมูลค่าสำหรับคุณหมดเลย
อืม อา ใช่พวกภาชนะเก่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันมีลายที่แบบวาดมือสวยของมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามาเย็บต่อกันให้เป็นผ้าม่าน
อ๋อ
ไม่อยากใช้ผ้าม่านทั่วไปเราก็เลยไปซื้อพวกนี้มาแล้วก็นั่งเพราะว่าชอบทำงานฝีมือด้วย
โอ้ DIY เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อไหมพรมที่เราชอบมาถักเป็นดอกไม้แล้วก็มาทำเป็นผ้าม่าน
โอ้ แสดงว่าคุณอารมณ์ศิลปินจัดนะคะเนี่ย
โอ้โหตัดจนแม่เวียนหัวแม่เวียนหัวเลยค่ะ
<laughs> มีอีกหนึ่งเรื่องที่แบบโหอะไรเนี่ยบ้านของคุณลุลาประตูที่บ้านจะเป็นแบบบานสไลด์หมดเลยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ใช่ บอกแล้วค่ะว่าเป็นคนโรคจิต
อ๋อ
เป็นคนที่ไม่ชอบเวลาเพื่อนบ้านปิดประตูแล้วมันดังปึ้งอ่ะไอ้บานเปิดปิดอะไรเงี้ยมันจะมีตัวลูกบิดที่มันเกิดเสียงปึ้ง
อ๋อ เป็นประตูบานพับเปิดปิดแบบนี้
ใช่คือส่วนมากถ้าคนไม่ระวังอะไรเงี้ยมันจะดังปึ้งตลอดเวลาแล้วเราไม่ชอบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรานอนอยู่บ้านแล้วสมมติว่าถ้ามีคนอยู่ในบ้านด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่า ค่ะ
ทำเป็นประตูสไลด์เลยแล้วก็เป็นสลักแบบผลักเข้าไปแค่นี้เลยไม่มีทางเสียนอกจากคนข้างในไม่ยอมเปิดให้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ แล้วแบบนี้เนี่ยตกแต่งบ้านใช้หลักของฮวงจุ้ยด้วยไหมคะ
นิดหน่อยอะค่ะก็ไม่ได้เชื่อ100%แต่ว่าแม่บอกว่าเชื่อไว้หน่อยก็ดีเราก็ไม่อยากให้อยู่ในบ้านที่เราชอบแต่ว่าแม่ทุกข์ใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ยเพราะว่าเคารพแล้วก็เชื่อในสิ่งที่แม่เชื่ออยู่แล้วแต่ว่าบางเรื่องเราก็อาจจะแบบเอ๊ะถ้าตามแม่100%ฟังก์ชันมันไม่ครบอย่างที่เราต้องการก็เจอกันตรงกลางดีกว่า
อืม อา อืม เดี๋ยวเรื่องฮวงจุ้ยที่จะถามอาจารย์วันนี้คือเรื่องอะไรคะ
น้องๆเวลาทำที่สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าที่เป็นเขาเรียก commercial space ใช่ไหมคะที่กดทำธุรกิจอย่างเงี้ย่
ค่ะ ใช
เขามักจะทำฝ้าเปลือยที่ไม่มีฝ้าเรียบ
อืม คนสมัยใหม่จะไม่ค่อยชอบทำ
ๆใช่คราวนี้เราอยากถามอาจารย์เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาถือมากว่าห้องนอนหรือห้องอะไรที่มันสำคัญที่มันขับเคลื่อนชีวิตเราอะฝ้ามันควรจะเป็นฝ้าเรียบตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันถูกไหมที่ถ้าเป็นหลุมฝ้าแล้วอาจจะทำให้ธุรกิจหรือชีวิตเราไม่เรียบเนี่ยเหรอคะอยากรู้มากเลยค่ะ
น่าจะเป็นคำถามที่โดนใจท่านผู้ชมด้วยแหละนะคะอดใจเราสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าฟังคำตอบพร้อมๆกันกับช่วงคุยเล่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของสาวลุลา
ค่ะ
ถ้าจะให้คุณลุลาเลือกทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตเลยหรือว่ายกให้คนอื่นไปเลยนะคะจะเลือกอะไร
โห โอ้โห
<laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้า
คำถาม Miss Universe มากๆเลยค่ะ